มาเลยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ โอเค มาแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยก่อนรีวิวเราทำการอะไร เมาส์มอยจ้า นะคะ โอเคนิดนึง เมื่อพูดถึงพอพูดถึงคอนเสิร์ตนี้นะคะ คือคอนเสิร์ต Blackpink สาวก Blackpink นะคะ โอเค ก็คือจะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ อันนี้คือวาไม่ได้ไปหรอก แต่ว่าวาก็คือดูตามคลิปตามช็อตตามอะไรต่างๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วคือแบบว่าคนลงเยอะมากเลยประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คือแบบสนุก แล้วก็น้องๆทั้ง4คนคือตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มากนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องเจนนี่ ลิซ่านะคะ น้องจีซู น้องโรเซ่ คือทุกคนตั้งใจมานะคะ คือตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็ที่สนามศุภเราคนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบคนชื่นชอบแบบน้องๆเยอะมากนะคะ เราก็แบบมีความแบบภูมิใจที่เขาก็มาแบบ World Tour คือเป็นเอเชียที่ประเทศไทยคือประเทศแรกเลยนะคะ ประมาณนี้ด้วย แล้วก็หนึ่งในนั้นคือลิซ่าเป็นน้องคนไทยที่แบบเรามีความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นเด็กไทยที่มีความสามารถ แล้วก็คือทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆเลยทั้ง4คน ปรบมือให้ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถึงรีวิวของเราแล้วจ้าทุกคน โอเคนะคะ จะบอกว่าวันนี้วาจะมารีวิวในส่วนของที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ผสมผสานกับครีมกันแดดนะคะ นั่นก็ได้แก่ชะดามนี่เลยค่ะ เป็น 0lay Natural Aura เอจเลส Aura นะคะ อันนี้นะคะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่ผสมผสานครีมป้องกันสารป้องกันแสงแดดนะคะ มี SPF 15 นะคะ PA บวกบวกนะคะ จะบอกว่า อันนี้มัน 15 คืออาจจะน้อยไปนะคะ คือว่าถ้าทาอันนี้ไปแล้วเนี่ย คืออาจจะทาเพิ่มตัวอื่นไปที่มี SPF ที่มีค่าสูงๆหน่อย เช่น SPF 50 ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่า ก่อนแต่งหน้าเนาะ ทาอันนี้ไปปั๊บ แล้วก็ลงอีกทีนึงให้มันแบบมีความป้องกันค่าแสงแดดอีกรอบหนึ่งให้มัน เพราะว่าอันนี้มันแค่ 15 เอง SPF มันคือมันอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือเขาบอกเลยว่าทำจากสารสกัดนะคะ ที่เรียกว่าเป็นสารสกัดจากมัลเบอรี่ อย่างที่รู้กันค่ะ มัลเบอรี่นะคะ ประโยชน์เยอะมากนะคะ ต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ และป้องกันต้านการอักเสบของผิวหน้าผิวหนังประมาณนี้ด้วยนะคะ ลดการชะลอวัยประมาณนี้ด้วยนะคะ อันนี้บอกเลยเป็นครีมที่บำรุงนะคะ ก็คือว่าเป็นแบบ 2 in 1 เนอะ เขาบอกว่าให้ผิวที่มีความกระจ่างใสแล้ว แล้วก็บวกกับลดเลือนริ้วรอยด้วยประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยวาเราใช้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะคะ รู้สึกว่าโอเคหน้าเนี่ย เวลาแต่งหน้าไปตอนเช้าไปทำงานใช่ไหมคะ มันจะมีความติดทนของเครื่องสำอางอยู่นะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันโอเคไม่มัน เวลาระหว่างวันไม่มันแล้วก็แบบหน้ารู้สึกว่าอุ๊ยโอเคขึ้นมันจะค่อยๆมีความกระจ่างใสมากขึ้นค่อยๆนะคะไม่ได้ว่าทาไปปั๊บคือมันจะขาวเลยค่อยๆกระจ่างใสประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วก็พวกจุดด่างดำมันก็จะมีความจางลงนะคะในส่วนของริ้วรอยอาจต้องมีการใช้เวลาขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละบุคคลแล้วกันประมาณนี้นะคะอันนี้ว่าใช้แค่ 4-5 วันเองนะคะคืออันนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าบอกผลลัพธ์ที่แบบเห็นชัดเจนมากประมาณนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็นะคะมีความจางลงของจุดด่างดำประมาณนี้ด้วยแล้วกันประมาณนี้เนาะนะคะให้ค่อยมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ว่าซื้อมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้วราคาไม่แรงไม่แพง 20 บาทค่ะคุณนะคะปริมาณ 7.5 กรัมนี่ค่ะโอเคมากๆเลยเป็นแบบ 2 in 1 นะคะทำจากมัลเบอรี่นะคะผิวก็จางใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยประมาณนี้เลยนะคะอันนี้คือหาซื้อได้นะคะใกล้บ้านเลยเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาประมาณนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวว่าจะลองให้ดูเนื้อของน้องเขากันนะ อ่ะให้ดูเลยแป๊บหนึ่งนะ ใช้มาแล้ว 4-5 วันอันนี้เป็นแบบขาวๆนะคะเป็นครีมๆเนาะทาวนไปปั๊บจะมีความเกลี่ยง่ายเห็นไหมนะคะแล้วก็ซึมไปอย่างเร็วนะคะจะบอกว่าเขาจะมีกลิ่น หอมๆด้วยนะ มันก็แบบทำให้รีแลกซ์อะเนาะหอมแล้วมันจะแบบว่า <tsk> มันจะแบบทำให้แบบว่าเราแบบทาครีมไปแล้วดูอารมณ์ดีด้วยนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวว่าจะมาทาให้ดูเลยนะคะด้านหนึ่งเลยนะคะนี่นะคะประมาณนี้ นี่นะเห็นไหม มันกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะแล้วมันก็มีความที่แบบว่าเกลี่ยง่ายนะคะเห็นไหมคะเกลี่ยง่ายเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความซึมไปกับผิวเลยนะคะประมาณนี้ นี่ทาด้านหนึ่งแล้วนะคะ พอแล้วแต่งหน้าปุ๊บอะมันก็จะติดทนนานมากขึ้นประมาณนี้ด้วยนะคะ SPF เป็นแค่ 15 แต่ว่าเราก็สามารถเพิ่มเติมนะคะทาไปได้อีกนะคะของมันจะเป็น SPF ที่มีค่าสูงขึ้นกว่านี้นะคะเพราะว่าอย่างที่รู้กันแดดเมืองไทยกรุงเทพมันแรง SPF 15 มันอาจจะไม่พออาจจะมีความทาเพิ่มเติมไปได้อีกประมาณนี้แล้วกันนะคะโอเคลองหาซื้อตามกันดูแล้วกันนะคะใกล้บ้านเซเว่นทุกสาขาเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาอะไรประมาณนี้นะคะโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะเป็นในคลิปหน้าจะมีอะไรยังไงก็ติดตามกันละกันนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสลามอะลัยกุมค่ะสวัสดีค่ะ